เหมือนเข้าห้องเชือดไงไม่รู้
เริ่มอะไรก่อนดีอ่ะ
เอา
อ่ะพี่เนี่ยพี่หนุ่มสะดวกอันไหนก่อน
มินิก่อนไหม
เรื่องราวดีอ่ะไม่นี่
เอามินิก่อนดีกว่า
เออ
ฮะ
มินี่ก่อน
มินิก่อนไหม
ที่พี่เข็มบอกมาล่าสุด
มันมันกลับ
มันอยู่ๆก็
คือ
อยู่ๆก็
ตำนานรถมินิมันคืนกลับมา
กลับมาพี่ตำนาน
คือคืออย่างนี้คือคือเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องในอดีตนานมากแล้วอ่ะอันนี้พี่แบบพี่ขออนุญาตไม่พูดดีกว่า
อืม
เนอะเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องตั้ง สิบหกสิบเจ็ดปีแล้วอ่ะพอมาพูดวันนี้พี่ว่ามันมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ
อืมแต่พี่หนุ่มได้ฟังได้ฟังเขาแล้วใช่ไหมฮะติด
เออ ก็ก็ก็พอพอจะได้ยินครับแต่ว่าพี่ไม่ได้ฟังไม่ได้อ่านไม่ได้เลยแบบว่ามีคนมาบอกอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าพี่มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องนานมากแล้วอ่ะมันมันนานมากจริงๆแล้วมันมันจะมีประโยชน์อะไรที่มันจะพูดวันนี้อ่ะมันมันเรื่องมันจบไปตั้งแต่วันนั้นแล้วอ่ะ
เหมือนเขาบอกว่าเขากลับมาคุยกับพี่หนุ่มแล้วเหมือนอยากจะชวนพี่หนุ่มไปออก
แต่ไม่
ไปออกรายการ
รายการเขาด้วยซ้ำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเรื่องรายการเขาเขามีมีติดต่อมาครับเพียงแต่ว่าเอ่อพี่เองก็ต้องดูคิวเพราะทุกวันนี้คือคืองานพี่เยอะมากจริงๆแล้วก็ทำงานแบบเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็ก็ต้องดูเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะมีความเป็นไปได้ไหมคะ ว่าจะได้ไปอยู่ในรายการเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไปอยู่ในการ
คือถ้าเกิดว่างมันก็มีความเป็นไปได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มัน มันยังไม่มีคิวเลยมันมัน ไม่รู้จะพูดยังไงคือคือถ้าพี่เชื่อว่าคนดูก็จะรู้ว่าพี่เองอะทำงานแบบหกวัน
ค่ะ
นะฮะเต็มๆเหลือวันได้พักผ่อนคือวันคือวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยอืม
ตกใจไหมคะตอนตอนที่เห็นว่าอ้าวตำนานมินิมันกลับมาจากจากแค่เรื่องที่
มันมัน comeback
มันกลับมา
เขาไป
นิดเดียว
พูดถึงผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดน
ก็ก็ พี่ก็เฉยๆนะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ถูกอำกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คือถึงได้บอกกันว่า มันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะมันมันมันเป็นเรื่อง นานมากอะมัน สิบเจ็ดปีเด็กเป็นวัยรุ่นแล้ว <chuckles> ใช่ไหมเออ
แต่ไม่มีส่วนไหนที่พี่หนุ่มแบบอยากจะแบบ มันอาจจะไม่ใช่ความจริงอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันพี่ว่าอย่างที่บอกไปอะครับคือมันมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะพูดในวันนี้เพราะมันเป็นเรื่องในอดีตอะคือ มันจะจริงหรือมันไม่จริงมันมันถูกมันถูกเคลียร์จบไปหมดแล้วตั้งแต่ในอดีตแล้วงั้นวันนี้มัน ไม่รู้จะพูดอะไรมันไม่มีอะไรจะพูดอะอืม
แต่ณวันณ ณวันนี้เหมือนเขาบอกว่าเขาได้มีการพูดคุยกับพี่หนุ่มแล้วหมายถึงว่าคุยกันเป็นปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุยกันเออ
ก็เขาก็เป็นเพื่อนนะเขาก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับก็เป็นเพื่อนกันนะครับนั่นเองไม่มีอะไร
แต่ยังไม่ได้รับปากนะว่าจะไปออกรายการที่เก็บ
แล้วจะไปออกอะไรกันเมื่อไหร่รอเวลา
ต้องดูคิวอย่างที่บอก นะครับ
อ่ะ
โอเค
วันเกิด
เชื่อมจิตไหม
อาจารย์อาจารย์ออสก่อน
เชื่อมเชื่อม
เอาวันเกิด
แต่ละเรื่องของพี่นี่โหดมากเลย
จิต เชื่อมจิตก่อนพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
อ่ะ
เอาเชื่อมจิตอาจารย์
มัน
เชื่อมจิต
ออสก่อน
การนอน
เอาเชื่อมจิตก่อนละกัน
อ่ะ
เอาอะไรก่อน
เชื่อมจิตก่อนก็ได้
เชื่อมจิตก่อนละกัน
เชื่อมจิตก่อนละกัน
อ่า
อาจารย์ออสก่อนไหม
อ่ะ
อาจารย์ออสก่อนเชื่อมจิตน่าจะยาว
เออ
น่าจะ
โอเค
เรื่องราวดี
ยาว
อ่าก็เอาเรื่องเอาเรื่องดีๆก่อนนะครับก็ก็จริงๆพี่ก็เชื่อว่า
ดีกันแล้ว อ่า
สื่อเองก็คงจะรู้อยู่แล้วนะว่าว่าพี่เองเนี่ยก็เอ่อเหมือนเป็นเป็นคู่พิพาทกับอาจารย์ออสเนี่ย มานานสองปีอะไรอย่างเงี้ยประมาณประมาณสองปีแล้วก็มันเกิดจากความไม่เข้าใจกันนะครับแล้วก็ไม่เคยมานั่งคุยกันมากกว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ออสแกก็ถือว่าเป็นเป็นแหล่งข่าวของของพี่เหมือนกันเพราะพี่เองก็ทำรายการแกก็มานั่งในรายการให้เวลามีเรื่องอะไรพี่ก็จะส่งเรื่องไปหาแกว่าอาจารย์ทำอย่างนี้นี่จนกระทั่งมาวันหนึ่งมันเกิดความเข้าใจผิดกันนะฮะแล้วก็แล้วก็อาจจะเป็นความ น้อยใจของอาจารย์ออสก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นการที่พี่เองก็ไม่ได้เอ่อไม่ได้ไปเคลียร์แบบให้มันให้มันเคลียร์เคลียร์แบบ ให้มันหายสงสัยกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบ ก็ก็เลยเป็นประเด็นนั้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรที่
อะไรที่ทำให้กลับมา
กลับมาดีกัน
คุยกันเข้าใจกัน
คือจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นที่ ผู้ใหญ่ นะฮะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็คือเอ่อเอ่อเป็นบ้านใหญ่ของของนครปฐมนะฮะทางคุณปองพลสะสมทรัพย์ท่านก็ เหมือนกับประสานมาเพราะว่าจริงๆผมเองกับพี่ก็รู้จักกับทางคุณปองพล อาจารย์ออสแกก็รู้จัก ทีเนี้ยแกก็ถ้าที่ถามแกนะฮะแกก็บอกว่าแกเห็นแบบทั้งสองคนเนี่ยมีประเด็นกันแล้วก็มีการวิวาทะกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแกรู้สึกแกแกอึดอัด แกก็เลยเออลอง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 คุยดูว่ามันเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยว่าจะมีการพูดคุยกันซึ่งตัวพี่เองเนี่ยพี่ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า เราเองก็เคยรู้จักกันมาอยู่แล้ว ก็พอมาวันนี้ได้ได้มีโอกาสพูดคุยกันก็อธิบายว่าตัวอาจารย์แบบไม่สบายใจตรงไหนเออผมเองเนี่ยก็นำเสนอไปในบางทีเนี่ย แกอาจจะเข้าใจว่าเราไป ไปรู้จักกับคนนั้นคนนี้คนนู้นซึ่งเป็นคู่พิพาทกับแกเหมือนกันแกก็เลยเข้าใจเหมือนว่าเราไปอยู่กับเขาหรือเปล่าจริงๆมันไม่ใช่ นะครับแล้วก็แล้วก็แต่พี่เองเป็นคนที่ไม่เคยออกมาพูดคือไม่อยากมาพูดเรามีปัญหาอะไรกันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกนะคือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมามานั่งพูดหรือมานั่งอะไรกันในโซเชียลอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ถ้ามีข้อพิพาทกันก็ไปว่าในชั้นศาลอะไรเงี้ยแต่ก็วันนั้นก็คือทางผู้ใหญ่ก็เลยบอกอ่าลองคุยกันก็เลยคุยกันก็เคลียร์กันไปอะไรเงี้ย
ในส่วนของคดีคือจบหมดแล้วใช่ไหมคะกับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับก็คือในมุมของอาจารย์ออสแกก็แกก็ถอนของทางพี่ทางช่องสามทั้งหมดนะฮะแล้วพี่ก็ถอนให้แกทั้งหมดเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือของพี่เองเนี่ยฟ้องแกไปทั้งหมดเนี่ย อาญาสามคดีแพ่งหนึ่งคดีแจ้งความอีกประมาณเก้าคดี
เกลี้ยงเลยไหมครับ
ถอนให้หมดเลยฮะ
อ่าอ่ะแล้วฝั่งอาจารย์ออสกี่คดีครับ
พี่ก็ถอนให้หมดเลย ของอาจารย์ออสเนี่ยมีมีประมาณสามคดีที่แจ้งที่ที่ฟ้องพี่นะฮะที่ฟ้องที่ฟ้องเป็นแต่เป็นฟ้องแพ่ง รู้สึกฟ้องแพ่งสองอาญาหนึ่งประมาณนั้นแล้วก็มีฟ้องอาญาช่องสามอันหนึ่ง
อืม
นะครับก็ก็เคลียร์กันไปก็จบกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ร่วมงานกันได้
พี่หนุ่มรู้สึกไง แต่คนรู้สึกว่าไม่คิดว่าจะมีภาพนี้เกิดขึ้น
พี่ก็ไม่คิด
เลยเหรอพี่
เอาเหรอ
พี่ก็ไม่เคยคิดจะมีภาพนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าในวันที่เราโมโหอะฮะเราพอเราโมโหมันก็ไม่มีสติ
อืม
พอไม่มีสติเราก็รู้สึกว่าเอ้ยว่าเราเราก็ต้องเราก็ต้องสู้อ่ะ
อืม
เหมือนกันพอพี่สู้เขาเขาก็ต้องสู้กลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็สุดท้ายมันก็มาเรื่องความบาดหมางมันก็ไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งพอเรามานั่งแบบคุยกันเรามีสติในการคุยกันแล้วเนี่ยพี่ว่าทุกอย่างมันก็เบาบางลงได้เพราะว่าตัวเองทำรายการอย่างโหนกระแสเองเนี่ย ตัวพี่เองก็ก็ถือคตินี้อยู่แล้วนะครับว่า คือคืออยากให้คู่พิพาทมานั่งในรายการแล้วก็มานั่งเคลียร์กันนะครับอย่างบางคนบอกเฮ้ยเอารายการโหนกระแสไอรายการคนทะเลาะกันผัวเมียตีกันคนทะเลาะกันมาออกเบื่อไม่อยากดูคือจริงๆแล้วเนี่ย ทุกๆครั้งที่เราทำเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายนะฮะคือคือเชื่อไหมว่าพี่เองเนี่ยมีโอกาสเจอเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายนะฮะท่านเองก็เรียกพี่ไปบอกว่าเออขอบคุณนะที่ที่ที่ทำรายการโหนกระแสเพราะว่า บางครั้งเนี่ย คนสมัยเนี้ยไม่รู้ข้อกฎหมาย คนสมัยนี้ไม่รู้ข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีรายการแบบนี้ออกไปอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นพี่นะฮะเป็นทุกๆรายการจะเป็นเปิดปากกับภาคภูมิเป็นถกไม่เถียงเป็นเคลียร์ชัดๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่ใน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 บ้านเราเนี่ย คือมีประโยชน์นะฮะเพราะว่ามันเป็นการแบบเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งซึ่งส่งต่อกฎข้อกฎหมายให้กับคนที่ดูเนี่ยเขาได้รับรู้ว่าอ๋อมันมีเรื่องแบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าโอเคก็ในมุมของอาจารย์ออสพี่เองทำเรื่องของการไกล่เกลี่ยอยู่แล้ว เราก็แค่ไกล่เกลี่ยเขาเหมือนกับที่เราทำในรายการเท่านั้นเองอืม
อืมอันนี้นอกจากภาพอาจารย์ออสเราได้เห็นเราจูบปากกับอีเจี๊ยบไหมครับ
ฮะ
อีเจี๊ยบเรามีจูบปากไหมเพราะว่าเรา
ให้ให้เจอตัวมันก่อนดีกว่า
เออเพราะว่าตั้งฉายาเราหนุ่มร้อยสาร
เออ
เออ
ก็ก็นั่นแหละครับคืออีเจี๊ยบเรียบด่วนครับก็
อ่าอีกเรื่อง
อืม
ไอ้ไหมพี่หนุ่มพี่หนุ่มเชื่อมจิต
เชื่อมจิตมาเลยค่ะ
จุดจุดไหนที่พี่หนุ่ม
โดนไป
อันอันนี้เราอันนี้เราโดนฟ้อง
คิดว่ามันแบบไม่ไหวแล้ว
คือเอาเอาเอาไงก่อนดี
จุดไหนที่พี่หนุ่มคิดว่ามันไม่ไหวแล้วจนพี่หนุ่มจะต้องแบบอ่ะ ออกมาดีกว่า
คืออย่างนี้ จริงๆเรื่องนี้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยสำหรับมุมของตัวพี่เองนะเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นวันที่สิบแปดธันวา พี่ทำรายการโหนกระแสปีหกหกนะฮะ วันนั้นน่ะพี่เชิญทางฝั่งของ เอ่อประธานไวยาวัจกรมานะครับชื่อพี่พจน์นะฮะพี่เชิญอาจารย์จตุรงค์มาถ้าพี่จำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีทางคุณต้นอ้อเนี่ยมานะครับ แล้วก็มีการมาพูดคุยเรื่องราวของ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 น้องคนหนึ่งนะฮะแล้วเราเองก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาด้วยนะเราก็บอกว่าเป็นเด็กแปดขวบอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ก่อน คือเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่สิบแปดธันวาเลยถูกไหมฮะมันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมันมีแบบหลายคนที่พยายามเล่นเรื่องนี้กันแล้วมีหลายคนไปร้องเรียนเรื่องนี้กันแล้วก็มีหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยเขาเป็นพระพุทธเจ้าหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีมีภาพบางภาพเนี่ยที่เห็นตัวเด็กเนี่ยนั่งอยู่แล้วมีนาคปลกเนี่ยมาคลุมข้างหลังซึ่งพอเราเห็นหรือทุกคนเห็นพุทธศาสนิกชนทุกๆคนเห็นก็จะเข้าใจได้เลยว่านั่นคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกคนก็จะเข้าใจว่าอ๋อเด็กคนนี้คือพระพุทธเจ้ามาเกิดหรือเปล่า นึกออกไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ในมุมของตัวฝั่งครอบครัวเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันคือลูกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเขาคือองค์พญานาคนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งปรากฏว่าพอเรามาพาดหัวว่าดราม่าเกิดก้มกราบเด็กแปดขวบอ้างตัวเป็นพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกเขาไม่พอใจแต่ในมุมของเราอะรู้สึกว่า ก็ในเมื่อก่อนหน้านี้มันก็มีสื่ออื่นที่เขาลงอยู่แล้วแล้วข้างในรายการเนื้อรายการเนี่ยเราก็ยืนยันว่าเราเนี่ยบอกเลยว่าเราไม่เหยียดความเชื่อใคร แล้วก็บอกว่ามีคนพยายามจะบอกว่าตัวน้องเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่าแต่สุดท้ายพี่ก็บอกว่าแต่ไม่ใช่คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นอนาคามีเป็นลูกพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยไล่ step ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทางด้านของคุณแม่คุณแม่ก็ยินดีเพราะตอนแรกจะเชิญมาคุณแม่บอกว่าขอเป็นพูดได้ไหมเออขอเป็นวิดีโอคอลได้ไหมขอเป็น phone in ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีอะไรประมาณแบบเนี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่เข้าใจผ่านไปสี่เดือนแล้วค่อยแล้วก็กลับมามีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็เกิดมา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 ต่อว่าพี่พี่ก็ยินดีนะครับพี่ก็ไม่เป็นไรแต่หลังๆอ่ะพี่ก็รู้สึกว่ามันล้ำเส้นไปนิดนึงล้ำเส้นไปนิดนึงคือคืออย่างเช่นว่าจะมาด่าพี่ว่าเอ่อไอ้กรรชัยเจ้าชู้เอ่อหิวเงินหาเงินกับบนความทะเลาะของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือพี่อ่ะไม่ติดใจเลยนะถ้าเป็นผู้ใหญ่ด่าเองแต่เนี่ยคือให้เด็กเนี่ยมาพูดแล้วเด็กเนี่ยแปดขวบอายุเท่ากับลูกสาวพี่อ่ะแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้จะรู้ได้ไงว่ากูเจ้าชู้มาก่อนวะ
ตอนนั้นยังไม่เกิดเด็กยังไม่เกิด
ถูกป่ะฮะเพราะตอนนั้นยังไม่เกิดเลยแล้วยังแล้วอยู่ดีๆมาใช้คำพูดคำนี้แล้วจะไปใช้คำว่าหิวเงินเนี่ยอยากได้เรตติ้งอะไรคือพี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะพูดพี่คิดวันนั้นทันทีเลยว่าเฮ้ยมันมันต้องมีอะไรอยู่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 ข้างหลังแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่าพี่พี่สงสารน้องพี่อยากพี่อยากให้น้องเนี่ยแบบได้ได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กจริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันแบ่งเป็นสองเรื่องคือเรื่องแรกเลยเนี่ยพี่มองว่าตัวน้องเองเนี่ยเป็นเด็กเนี่ยน้องจะมีเพื่อนอยู่ที่โรงเรียนถ้าเกิดน้องไปที่โรงเรียนเนี่ยแล้วเพื่อนรู้สึกว่าเฮ้ยพ่อแม่เพื่อนเล่าให้ฟังเฮ้ยนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ของจริงไม่เนี่ยน้องจะถูกบูลลี่จากเพื่อนถูกไหมฮะจะเข้าจะเข้ากับใครไม่ได้หรือต่อให้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้วิเศษจริงๆเขาเป็นผู้วิเศษจริงๆพี่ถามว่าเด็กที่ไหนจะกล้าเข้าไปคุยกับผู้วิเศษเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้จะถูกเว้นระยะห่างจากเพื่อนพี่อาจจะคิดเอาเองก็ได้นะแต่พี่ประเมินประเมินจากการที่พี่เองมีลูกและพี่เองก็คุยกับหมอจิตเวชเด็กเนี่ยบ่อยมากๆพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยเราอยากช่วยเขาอ่าแต่เขาจะมองมุมกลับยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่สำหรับพี่พี่ว่าทำอย่างนี้ไม่ได้กับอันที่สองอันนี้สำคัญมากคือเรื่องราวของพุทธศาสนาคือเราต้องเราเป็นคนไทยอ่ะเราถือนับถือศาสนาพุทธเนี่ยโอเคแบบอย่างน้อยๆทุกคนต้องรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดตามหลักของธรรมของศาสนาเนี่ยมาจากพระสูตรพุทธประวัติมาจากพระสูตรซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระสูตรเนี่ยได้มีการสอนคนแบบนี้พระไตรปิฎกสอนคนแบบนี้แต่วันหนึ่งเนี่ยจะมีคนกลุ่มหนึ่งมาบิดเบือน พุทธศาสนาว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นะ แล้วต่อไปในอนาคตจะทำยังไงอะในเมื่อวันนี้คุณจะบอกคุณจะเอาเรื่องตำนานมารวมกับพระสูตรคุณเอาเรื่องพญานาคเอาเรื่องพระอนาคามีซึ่งจะไม่เกิดแล้วแต่มาบอกว่าอันเนี้ยลดชั้นมาเป็นพญานาคแล้วมาเกิดเป็นคนเพื่อช่วยคน มันได้ยังไงอ่ะพญานาคชื่อของพญานาคตนนั้นก็คืออยู่ในตำนานแต่ชื่อพญานาคที่อยู่ในพระสูตรอย่างพญามุจลินอย่างเงี้ย เขาก็มีหลักของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันก็เหมือนกับประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือนอ่ะซึ่งพี่ก็จะยอมไม่ได้ไงเพราะอะไรเพราะไม่ใช่บอกว่าพี่เป็นพิธีกรหรือพี่เป็นคนดีหรือไม่ใช่อะไรนะแต่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ยอมให้ลูกพี่ต้องมานั่งแบบ มีเหมือนแบบศาสนาที่เป็นศาสนาพุทธเหมือนกันแต่เป็นการบิดเบือนออกไปเรื่อยๆอ่ะซึ่งบรรทัดฐานจะอยู่ตรงไหนต่อไปก็จะมีคนที่สองคนที่สามคนที่สี่มาบิดเบือนแล้วไม่มีใครทำอะไรเลย อย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่แฟร์ไง พี่พูดเยอะไปไหม
แล้วแล้วหลังหลังจากที่หลังจากที่แบบพี่หนุ่มเหมือนรวบรวมอ่ะทีม
หลังจากที่มีการ
Adventure อ่ะเออ
พี่พี่ไม่ได้รวบรวมนะ
<laughs> มีคนมา
คือ
มีคน
มีคนมา
ชวน
มาร่วม
ร่วม
ชวน
ด้วยอ่ะ
มาร่วมด้วย
ร่วมด้วย
คือคือคือพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าคนที่นับถือศาสนับถือศาสนาพุทธเนี่ย เขาเขาไม่เห็นด้วยฮะกับเรื่องราวแบบนี้อย่างพี่อนันต์ชัยนะครับหรือว่าอย่างมหาหมีอย่างคุณอี้แทนคุณอย่างคุณต้นอ้อหรืออย่างอีกหลากหลายคนนะฮะ คือเขาพี่ว่าเขาเขาเป็นคนพุทธน่ะแล้วเขารู้เขาอาจจะคิดเหมือนพี่ก็ได้ว่าเฮ้ย พุทธศาสนาเนี่ยจะถูกบิดเบือนแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นการปนเปื้อนน่ะ คือถ้าจะมีน้ำมันคุณจะเอาน้ำไปใส่แล้วบอกว่าเนี่ยมันคือน้ำมันร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้ไง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในมุมของพุทธเนี่ยยังไงก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าการสอนของของพระไตรปิฎกของพระสูตรของธรรมะต่างๆนานามันต้องต้องเป็นแนวแนวทางนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตอนนี้เขาเขาดำเนินกับพี่
ดำเนิน
เขาเขาเขาก็คือเขาเนี่ย
ใช่ไหมครับ
คือต้องบอกงี้อ่ะไหนๆบอกแล้วพี่บอกว่าพี่อ่ะ หลังจากที่เขาออกมาบอกเขามาด่าพี่โดยที่มีคุณพ่อคุณแม่เขานั่งอยู่ด้วยนะครับแล้วด่าพี่เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้คำที่เอ่อดูหมิ่นพี่นะดูหมิ่นบริษัทพี่ เรื่องนี้พี่แจ้งความไปก่อนหน้านั้นแล้วแต่พี่แต่พี่ไม่ได้บอกใคร พี่ไม่ได้เป็นคนที่ว่า อ๋อแจ้งความแล้วเขาต้องมานั่งประกาศฉันแจ้งความเธอแล้วนะฉันฟ้องคือไม่จำเป็น พี่อ่ะแจ้งความตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยที่เขาด่าพี่ นะฮะแล้วแจ้งแบบดำเนินคดีด้วย ทั้งหมดนะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคือส่วนตัวของพี่ที่เขาด่าพี่อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของบริษัทที่ด่ารายการนะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่โดนเนี่ยก็คือมีฝ่ายกฎหมายของเขามีพ่อแม่และตัวเด็กแต่ตัวเด็กคงไม่โดนอะไรฮะแต่พ่อแม่ก็เป็นผู้สนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แจ้งหมดพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยไปไปฟ้องร้องพี่เรื่องนี้ครับ เรื่องเรื่องที่ว่าไอ้
เขาน่าจะได้รับหมายก่อน
เขาได้รับหมายก่อนเขาก็เลยไปฟ้องพี่เรื่องที่ว่าเอ่อที่เมื่อกี้พี่เล่าให้ฟังตั้งแต่สิบแปดธันวาก็คือเรื่องเรื่องอะไรนะ
อันนั้น
ไอ้เอ่ออ้างตัวเป็นพุทธเจ้า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงๆนะวันนี้แล้วจริงนะวันนี้พี่หนุ่มยังอยากให้เขามาออกรายการอยู่ไหมครับหรือว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้ว
คือพี่ยินดีครับเขาอยากมาออกถ้ากล้ามาก็มาเลย คือพี่เปิดกว้างอยู่แล้วแล้วก็ดีนะฮะถ้าเกิดเขาอยากจะมาพูด ถูกไหมครับอยู่ที่ว่าเขาเขาอาจจะมองว่ารายการ ไม่ไปหรอกรายการแบบนี้รายการพันนี้อะไรเห็นเขาด่าอยู่แต่ถ้าเกิดว่าจะมาก็ก็มานะก็มาได้นะคือ ถามแค่คำเดียวกล้าหรือเปล่า กล้าก็มาก็รออยู่เท่านั้นแหละ
แสดงว่าตั้งแต่เกิดเรื่องนี้ก็คือพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ติดต่อมาหาเราเลย
ไม่เคยแล้วแล้วก็บอกว่าจะให้พี่ไป ที่นู่นเพราะพี่เคยบอกพี่จะไปเออเขาบอกให้พี่ไปแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่กลับไปย้อนดูแล้วพี่เป็นคนพูดเองว่าคุณแม่แม่จ๋าเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะแวะไปนะจ๊ะผมอยากจะไปดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกอ่ะคือพี่ไม่มีเวลาจะมาคาดคั้นพี่ว่าไม่ได้มึงต้องมามึงต้องมามันไม่ใช่ไง เอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วหลังจากที่พี่พี่หนุ่มเห็นแบบพมเข้าไปล่าสุดพี่หนุ่มรู้สึกไงบ้าง
พอมองเข้าไปล่าสุดเหรอครับ
ที่เขาบอกว่าซูมอะไรใช่ไหม
คือ คือคือคือจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้พี่อ่ะก็คือประสานไปทางพมเนี่ยหลายครั้งนะครับคือพี่เชื่อว่า หลายๆคนคงจะทราบว่าพมเนี่ยถือพรบคุ้มครองเด็กเอาไว้เนี่ยหลายฉบับ นะฮะเป็นมาตรานู้นมาตรานี้อนุนั้นอนุนี้เนี่ยมีหลากหลาย คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอกเลยว่าเรื่องของการเรื่องของการที่เอ่อเอาเด็กเนี่ยออกมาพูดว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษเนี่ยนะครับแล้วมีการบริจาคเงินเข้าไปทำบุญเนี่ยอันเนี้ย มันไม่ได้ นะฮะพมเองก็ต้องเข้าไปดูแต่แรกแต่ทีเนี้ยล่าสุดพมเข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับไปโดนเทศนา
อ๋อ
นะฮะวันนี้พมเองก็เลยต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อพึ่งกระบวนการศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยแยกแยกเด็กออกมาเพื่อให้พมเนี่ยได้เข้าไปพูดคุย
อ่า
อืม
ก็ยังอยู่ในขั้นตอน
อยู่ในขั้นตอนอีกอันหนึ่งก็คือเอ่อสำนักสงฆ์เอ้ยสำนักสงฆ์เอ่อสำนักพุทธนะฮะสำนักพุทธขออภัยสำสำนักพุทธเองเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะต้อง action มากกว่านี้จริงๆแล้วเนี่ยสำนักพุทธพยายามจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ถือกฎหมายอะไรในการที่ไปจัดการ จัดการได้แค่พระกับเณรนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีกฎหมายสงฆ์อยู่นะฮะซึ่งสามารถใช้ร่วมกับกฎหมายอาญาของของเราที่ใช้กันอยู่เนี่ยได้ แล้วสามารถที่สำนักสงฆ์ไปแจ้งความหรือไปทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ให้ประชาชนอย่างพวกพี่เนี่ย
มาแจ้ง
มานั่งแจ้งกันเองแล้วเวลาเขาฟ้องเขาฟ้องเขาฟ้องพี่เขาฟ้องอนันต์ชัยเขาฟ้องต้นอ้อเขาฟ้องคนนั้นคนนี้หมดพี่ต้องมานั่งเสียตังค่าทนายค่าเสียเวลาเดินทางแล้วถามว่าภาครัฐทำอะไร อันเนี้ยพี่ก็ต้องถามไปแบบนี้ด้วยเหมือนกันแต่โอเควันนี้พมเขาเดินหน้าแล้ว สำนักสงฆ์เนี่ยอยากให้พุทธประวัติเนี่ยถูกบิดเบือนเหรอสำนักสงฆ์บอกว่าสำนักพุทธอยากให้พุทธประวัติถูกบิดเบือนเหรอเพราะว่ามัน มันแล้วใครจะจัดการนะ ตำรวจตำรวจก็บอกว่าโอเคพี่เคยคุยกับทางทางผู้การของปคมผู้การปคมบอกว่าผมพร้อมเลย ถ้าวันนี้คุณมีเอ่อมีมีผู้เสียหาย วันนี้มีละ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีการดำเนินการอะไรมากขึ้นกว่านี้
ในส่วนของพี่หนุ่ม เองเรื่องคดีก็ไม่ยอมความใช่ไหมพี่เอาให้เต็มที่
คือพี่พี่คงไม่ยอมอะครับคือคือคือสิ่งที่พี่กำลังจะบอกเขาคือพี่อยากจะฝากไปบอกเขาว่าอยากให้เขาอะ ดึงสติกลับมาสักนิดนึงคืออันนี้ด้วยความเป็นห่วงจริงๆอยากให้นึกถึงลูก คือลูกถ้าลูกจะโตไปแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องมีสังคมของเขา พ่อแม่พ่อแม่มีสิทธิ์ที่จะเอ่อชี้ทางได้แต่ไม่สามารถชี้นำได้ อันนี้คือคุณต้องเรียนรู้ให้ดีๆนะครับไม่งั้นผมบอกเลยว่าเด็กคนนี้จะอยู่ในสังคมแบบลำบากจริงเวลาเขาโตขึ้นไปแล้วหันกลับมาเขาจะงงเลยว่าที่พ่อแม่ทำอะไรกับเขา
อืมแสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลพี่หนุ่มยืนยันว่าเราไม่ได้รังแกเด็กเราต้องดึงสติพ่อแม่
อืม ไม่ฮะ พี่ไม่ได้รังแกเด็กพี่ไม่ทะเลาะกับเด็ก
อืม
พี่ไม่ได้ทะเลาะด้วยกับผู้ใหญ่
อืม
พี่เพียงแต่เอ่อต้องการเอ่อปกป้องในมุมที่ความถูกต้อง แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องของศาสนาเนี่ยสำคัญเราไม่สามารถปล่อยให้ลูกหลานเราเนี่ยโตขึ้นมาในในเอ่อในศาสนาพุทธที่มีลัทธิอื่นๆเข้ามาแทรกแซงถ้าเกิดเป็นลัทธิอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับพุทธเลยพี่ก็ไม่ยุ่งเลยเพราะพี่ทำมาเยอะ เนี่ยเอาหม้อมาครอบหัวเคาะหม้อบอกเนี่ยสามารถรักษาโรคได้ก็เรื่องของคุณอ่าคุณจะมานั่งไล่ผีไล่สางเรื่องคุณคุณจะเสน่ห์ก็เรื่องของคุณแต่พอคุณมาแตะเรื่องของศาสนานี้ไม่ได้เพราะลูกพี่ก็ต้องโตขึ้นไปกับพุทธศาสนาเหมือนกันเพราะลูกผู้เป็นพี่เป็นพุทธ เออ
ขอบคุณครับพี่หนุ่ม
ขอบคุณครับ